ทรายมีดแกนเชียงใหม่เจ้า ไปไหนเหรอจ๊ะ
พี่ไม่ไปไหนหรอกจ้ะ พี่แค่จะไปนอนใต้ถุนบ้าน มองดูเมียคนสวยของพี่ เฮ้ย มองอะไร เดี๋ยวปัด ไอ้นี่
ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันก็ไม่เบาจมูกยาวยาวก็ว่างวงเห็นเกียใจเงย
ใครอ่ะ กูถามว่าใคร เฮ้ย ออกมานะเว้ย ไม่งั้นกูยิงไส้แตก ซ้าย ซ้าย
ว่าไงจ๊ะพี่
ได้ยินเสียงอะไรไหมเหมือนมีคนอยู่ในบ้านเราอะ
ไม่ได้ยินนะจ๊ะ พี่คิดมากไปหรือเปล่า
เออไม่มีแล้วไปนอนเถอะ เอ้ากลับไปนอนได้แล้ว
พี่ พี่
มีอะไรทราย
พี่จ๊ะผ้าถุงทรายหายไปไหนก็ไม่รู้อะ
หาดูดียัง
ทรายหาดูดีๆแล้วนะ ทรายหาไม่เจอเลยอะ
งั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ซื้อให้ใหม่ พอดีพี่จะออกไปกินกาแฟข้างนอก
เจ้าค่ะ
จ้ะ
ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวๆ ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆก็ว่างวงเห็นเพียงปลายงวงไม่ว่าไง
ใครอ่ะ
ช้างยาว
กูถามว่าใคร
อ้าวพี่กลับมาแล้วเหรอจ๊ะ
จ้ะ
วันเนี้ยทรายนอนไวนะ เพราะว่ารู้สึกไม่ค่อยสบายน่ะ
แล้ว ทราย พี่ว่า ทรายไม่สบายเนี่ยไปนอนห้องพี่จะสบายกว่านะเดี๋ยวพี่มานอนห้องนี้เอง
จะดีเหรอจ๊ะ
นะดีสิห้องพี่มันนอนสบายกว่าเยอะ หรือว่าทรายมีอะไรหรือเปล่า
ไม่มีอะไรจ้ะ เดี๋ยวทรายไปเก็บของแล้วมานอนห้องพี่นะ
จ้ะ
ทราย ทรายจ๊ะ ทรายจ๊ะ ทราย
จ๋า
ทำไมวันนี้เสียงทรายแปลกๆเลยจ๊ะ
ทรายไม่ค่อยสบายจ้ะ
เฮ้ย ทำไม หน้าตาทรายเปลี่ยนไปอ่ะ หรือว่าเราตาฝาดวะ
เอ็งใช่ไหม ที่แอบขโมยผ้าถุงเมียข้าฮะ
เปล่านะครับ ผมไม่ได้มาขโมยผ้าถุงนะครับ คือว่า ผม
ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
นี่ไม่ใช่มีแกคนเดียวนะ มีคนเหรอ
ผมไม่ทราบนะครับ
ดีวันนี้จะจับให้หมดเลย เอ็งลงหลังตู้ ไปสิ เดี๋ยวอย่าส่งเสียง ไม่งั้นเจ็บตัวแน่ ไปสิ
ได้ครับ
เฮ้ยน้องทรายจ้าพี่มาแล้วจ้า เวลาเดิมเลยนะ
จ๋า
อุ้ย น้องทรายจ้าทำไมวันนี้เสียงแปลกๆอ่ะ
ทรายไม่ค่อยสบายจ้ะ
ถ้าไม่สบายเดี๋ยวคืนนี้พี่ฉีดยาให้ พาว คิดในสิ่งที่เชื่อเชื่อในสิ่งที่เห็นเป็นไปไม่ได้
เอ็งก็อีกคนนึงใช่ไหมฮะที่มาหาเมียข้าฮะ เนี่ยเอ็งไม่รอดแน่ ไอ้หวัน ออกมา
ครับครับครับ
เฮ้ยเพื่อนเหวิน โดนเหมือนกันเหรอ
เออฉันก็เพิ่งมาถึงก่อนหน้าแกเมื่อกี้นี่เอง
คราวนี้พวกแกสองคนไม่รอดแน่ เราจะต้องคุยกันให้รู้เรื่อง
เกิดอะไรขึ้นจ๊ะพี่เสียงดังเชียว
มาแล้วเหรอนางตัวดีฮะ ฉันอุตส่าห์เลี้ยงดูเธออย่างดียุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอมอยากได้อะไรก็ซื้อให้นี่ยังคิดจะมีชู้อีกสองคนอีกเหรอ
เดี๋ยวนะพี่มันไปกันใหญ่แล้วเนี่ย
ใช่จ้ะ
เข้าใจผิดกันไปหมดแล้ว
เข้าใจผิดอะไรฮะ วันนั้นน่ะ ฉันเห็นผ้าถุงอยู่ที่ไอ้หวนนะ
ฉัน ไม่อยากจะเล่าอ่ะ คือว่าวันนั้นอ่ะ ฉันมีนัดกับผู้ชายที่ในเมืองแล้วฉัน ไม่มีผ้าถุงฉันเลยมาขอยืมผ้าถุงอีไซมันนะจ้ะแล้ว ทีนี้มันคงจะลืม ฉันไม่อยากเล่าให้ใครฟังว่าฉันไม่ได้ชอบผู้หญิงฉันไม่ได้มาหามันจริงๆจ้า
จริงเหรอ
จริงจ้ะพี่ จริงๆแล้วอ่ะอีหวนอะมันเป็นตุ๊ด ทรายก็เพิ่งนึกออกอะพี่
แล้วไอ้นี่อ่ะ
ไม่ใช่ครับพ่อกำนันคือวันนั้นน่ะผมไปหากบแล้วถ่านไฟฉายมันหมดผมเลยยืมอีทรายมันวันเนี้ยนัดกันว่าจะเอามาคืน
แน่ใจนะ
โอ้ยแน่ใจพ่อกำนันผมมีเมียอยู่แล้วจะมายุ่งกับอีหนูพ่อกำนันไหมเล่า
ถ้าไม่ใช่พวกเอง แล้วใครมาร้องเพลงกลางค่ำกลางคืนวะ
ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันสเตอร์ไม่เบา
ใช่เลย เสียงนี้ เพลงนี้ หรือว่า
น้องทรายจ๋า พี่มาหาแล้วจ้า น้องทรายคนสวยของพี่ต้อม
อะไรนะคะ
มองหน้าก่อนมองหน้าไว้
เรียนบทเฉยเลยไหม
สายระแวงระแวง มองหน้าไว้แล้วก็จะดีเหรอจ๊ะ
อ๋อโอเค
เอ็งใช่ไหมที่แอบขโมยผ้าถุงเมีย
เปิดไปเปิดไปเปิดไปอันนี้แหละพี่เปิดไปปุ๊บแล้วเองใช่ไหมเลยนะ